ทำอะไรเพราะอะไรเหรอเอาจริงไม่เคยคิดเลยอะคนอื่นเขาตอบว่าอะไรอะโมเขาตอบว่าอะไรคะ จริงเหรอ <laughs> ไม่เคยคิดเลยอะเพราะรู้สึกว่าจริงๆเราโตมาแล้วก็รู้จักกอล์ฟมาตลอดแล้วก็อยู่กอล์ฟมาทั้งชีวิต โหถ้าบอกว่าไม่อยากเป็นใครเลยได้ไหม <laughs> ไม่รู้นี่ก็มีแบบอาจจะมีคนที่ชอบมีแบบมีคนที่ชอบมีคนที่เราปลื้มอะไรเงี้ยแต่ถ้าให้เลือกเป็นใครก็เป็นตัวเองนี่แหละเพราะรู้สึกว่ามันก็สนุกดี น่าจะคุณพ่อคุณแม่ค่ะเพราะรู้สึกว่าคุณพ่อคุณแม่เป็นสองคนที่ทำให้เรารู้สึกว่า เวลาที่มีเป้าหมายอะไรเงี้ยก็แบบไม่เคยหยุดทำจนกว่าจะประสบความสำเร็จอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเวลาที่เจอความยากลำบากเจออะไรก็จะมองไปเห็นคุณพ่อคุณแม่ก็จะรู้สึกว่าเออเราก็จะไม่หยุดทำเราจะทำไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย War Song The War Song นักร้องข้ามกำแพงใช่โอ้ตอบเหมือนกันหมดเลยเหรอ <laughs> เหมือนจะใช่เหมือนจะแบบมีวันหนึ่งแพตตี้มาหาที่บ้านแล้วก็เปิดดูด้วยกัน